สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ intro มาอย่างเท่ ใครกำลังมองหาไอดีเกม RoV ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แบบนี้ ฮีโร่เยอะ rune ครบ rank สูง พร้อมบวกใน rank กันเลยทีเดียว ผมขอแนะนำเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อและขายเกมออนไลน์ผู้ติดตามเยอะจัดทุกไอดีที่ท่านได้ซื้อไปนั้นมีประกันหลังการขายทุกไอดีเครดิตดี รีวิวเยอะ ไม่มีการโกงปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทาง ที พี เซเว่น จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ มาดูหน้า draft กันบ้างดีกว่านะครับ ในเกมเกมนี้ก็จะแบนในพวกตัวที่โหดๆทั้งหลายนะครับ แล้วมีอาญาหลุดมาด้วยในเกมนี้ แต่ว่าในเรื่องของมีอาญาหลุดแต่มันจะมีมาหลอกนะครับ แล้วเลือกเป็น combo สอง combo นะตอนนี้ทาร่าอาญานะครับ แต่ว่าผมไม่ทราบจริงว่า carry อีลินกับเอลซูเนี่ย ยืนยิงกันใครวัดวัดกันเนี่ย ใครมันจะเก่งกว่ากันนะครับ เพราะในเรื่องต้นเกมเอลสูก็ยิงแรงโซนให้เพื่อน ยิงโซนให้เพื่อนได้ต่อเลือดได้อีลินก็โหดนะครับ ในช่วงนี้เหมือนเป็นคิกซี่อัปเกรดนะครับ มาตรงนี้นะครับเป็นวูคองอ่าเลือกแก้ทางได้หลายตัวเลยยีแน่ ตัวอ่าโอเมนก็ได้ แต่อีกหนึ่งตัวถ้าจะเข้ามาหลอกด้วย ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เข้าไปกด skill สองก็ยังได้โดนปาดหนึ่งที
邪悪
ปาดหนึ่งทีอะไรเงี้ยเราสามารถกันได้นะครับ อันนี้แล้วแต่จังหวะเลยส่วนเรื่อง
を安らぎを取り。
rune item ผมเอาเป็นพลังแฝงสีเขียวแบบนี้นะครับ rune อ่ะเจาะร้อยห้อยคีสองเม็ดแล้วพวก item เดี๋ยวเราไปบิวในตัวเกมกันอ่ะตัวสุดท้ายจะเป็นหยานนะครับหยาน draft ดีกันทั้งคู่พูดอย่างนี้ดีกว่าฝั่งผมก็ draft ดีฝั่งเขาก็ draft ดีนะครับเอามาเป็น late game ในช่วง late game แต่ฝั่งเขา late สองตัวอาจจะโหดในช่วง late มากกว่านะมีมาหลอกด้วยนะครับตามสูตรแล้วริกเตอร์เดินเข้ามาพุ่มเอลซ้าย
カンホキのせいのために人々がこうして、
ฮะ ไม่โดนได้อย่างไร
これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
แบบนี้ฉันนั่งสงสัย ใครเห็นก็มาโดนแสดงว่าเฉียดปลายผม เฉียดปลายนวมนี่เลยเฉียดปลายนวม เจอกับลิงฮะ ฮะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
คลีสองที พี่มันเกินไป เออเดี๋ยวมันไม่ติดคีหรือไม่ติดคีแล้วรับได้
刀はもう抜いている。
กินติดคีมาสองทีแล้วมันเวอร์เกิน เลือกครึ่งหลอดเลยเนี่ย
邪悪な心がある。
วันนี้ผมออก Sonic Boost เลย
完膚のせいに体ごと乗っ取られてしまう。
<laughs> ตอนแรกว่าเอออาจจะเสี่ยงดวงที่ ไม่ติดคลี อืมยังมีสะบัดออกได้ หัวจะออกเป็นรองเท้ากันซีซีครับ โดนแบบนี้ไม่ไหวจริง สวนโอ้โห โหเกินไปว่ะ
ป้อมเลน Dark ของเรา
อ้ายได้ฟิกมาหนึ่งตัวครับ หลบมาได้พอดี
頭があろうと
อันนี้เสียเชิงตั้งแต่โดนลักกี้เข้าไปสองดอกครับก็เลยโดนกดดันมายาวแล้วก็มีราสเข้ามาเติมอีกหนึ่งจังหวะเสีย
切る。
flicker เข้าไปด้วยนะครับ ไม่เลเวลสี่ด้วยฟาร์ม creep ไม่ครบ ตรงนี้เสียยาวเลย รีเทอร์รีเอกกันไปครับ โอเคตรงนี้ขอเลเวลสี่ด้วยครับ
この
เพื่อได้มังกรแต่ว่าไฟด้านล่างเหมือนจะ
我が完膚のせいの戦法に
เหมือนจะเล่นได้ต่อไหมเหมือนจะเข้าหยานได้นะครับ
強くなってしまう。
slow หนึ่งหยานหมด slow สองเก็บแตกเอ๋เก็บแตกจาก ulti นะครับระเบิดเป็น true damage
ถอย ถอย
โอ้โหแล้วเอาตาย ฝั่งเขาก็ไม่เติมเหมือนกันนะครับเยอะเลย แดดกับคลีปไม่ใช่งัดกับคลีปออกมาครับแล้ว flicker ปาด แต่ยังดีครับที่ยังรอด สวยเลยครับ คราวนี้เรื่อง item เนี่ยเพื่อนๆอ่าริกเตอร์มันสามารถออกได้ทั้งสายกึ่ง tank
邪悪な心がある。
กึ่ง damage หรือว่าแท้งไปเลยนะครับหรือว่า damage ล้วนก็ได้
韓国のせいに体ご神よ
ตอนนี้ขอใส่ก่อน สะบัดมาหนึ่งจังหวะรอเก็บ skill หนึ่งแดดสองทีสองทีเออ ไอเรื่อง damage damage ล้วนเนี่ยผมไม่แนะนำให้ออกนะครับที่ถ้า rank สูงแล้วเขา มือไวกันด้วยอ่ะ คือเราเข้าได้จังหวะเดียวสำหรับริกเตอร์นะแต่ริกเตอร์ผมคิดว่าเล่นสองจังหวะจังหวะเข้านัวๆอะไรอย่างเงี้ยหลายกึ่ง
刀はもう抜いている。
tank กึ่ง damage อ่ะ
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
ค่อนข้างดีนะครับ หรือเป็นสายแทงให้เพื่อนไปเลยก็ได้ แต่ damage ไม่แนะนำเออ
いいぞ。
จริงๆเล่น damage ต้องเกมนำอ่ะ
skill ultimate ยังไม่
มี flicker ครับมี skill หนึ่งงัด
神、
คนเข้าไปก่อนเลย
降臨。
งัดครั้งที่สอง ติด stack ระเบิดโอเค silence เข้าไปครับ ตอนติด stack ของ ulti ยังมีในเรื่องของ silence ก็คือใบนะ
ヤマタノオロチにいくつ頭が
ใบก็ระเบิดเป็น true damage ด้วยนะครับ
すべてを切るまで。
ต้นเกมครับตัว ตัวต้นเกมเก่งๆเราก็กดดันตัว late ไปเลย แล้วพาตัวแบบ เบิ่มๆคือลือแล้วออกก่อนเลยครับ เรามีเช็คด้วยอะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
จะดูดโซเช็คครับ มาวันนี้ผมแนะนำเป็นเกราะไฟแล้วกัน
フエザ。
โอ้เจ็ดสิบสองบาท กด return เอกกันนะครับ เจ็ดสิบสองบาทพอ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เกราะไฟแล้วก็จะเป็น เจาะเกราะสีเหลืองลองกินุสเนี่ย
カンホキの生は長寿とともに孤独をもたらす。
อันนี้จริงๆเราปลอดภัยแล้วเรามีเกราะไฟเรามี
何年もの間、
รองเท้าเกราะ เออปลอดภัยแล้วกับลิง
傍らにいてくれたのは神だけだ。
โอ้แล้วอีลินโดน burst แต่ว่าไม่ตายครับ โอ้โห จะสวนเขาตายด้วย
刀はもう抜いている。
เก่งโคตรๆเลยนะครับ อีรินใน patch นี้ มาต่อมาเราขึ้นรีบขึ้นเป็นลองกินุสเลย เล่นล่างดีกว่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
หยานหยาด ผมจะไปใส่ โอ้โห carry กระโดดเข้ามาหนึ่งจังหวะ ผมน่าจะไม่รอดว่ะ recovery ไปก่อน เดินมาหาเพื่อน รีเทอร์เอสะบัดเข้าไปหนึ่งจังหวะ เก็บแจกจากหญ้าสีเขียว งัดหนึ่ง งัดสองออก วันนี้มันอะไรกันครับเนี่ย ถือว่ามันอยู่ ยังเอาตัวรอดออกมาได้ครับ เกือบโดนหยานลำเข้าไปแล้ว
俺は通りすがりの主に過ぎないがな。
วิ่งเข้าไปหาเพื่อนก่อนเลยครับ คือเมื่อกี้ผมก็เห็นปลายปลายตาผมเนี่ย มาหลอกก็จะตาย ผมก็จะตายก็เดินสวนกันนะ ให้เพื่อนช่วยแต่ละแต่ละทีม
この力で我がカンホキの生の戦闘意欲がますます強く。
ตรงนี้ก็ป้อมกลางไปเลย ถ้าตีแตกนะนะ แต่ว่าไม่แตกครับ มาหลอกยังมารัดทันนะ นี่ครับเทสมาหลอกให้ดู
カンホキの力よ。
ประมาณนี้ถ้าเราหลบบาทได้หนึ่งทีก็ถือว่ากำไรแล้วนะ บาทเขาก็แบบณตอนนี้ก็เป็นพันแล้วนะพันสองพัน
カンホキの生は長寿とともに孤独をもたらした。
skill สองริกเตอร์กับ
何年もの間、
มาหลอกก็ถือว่าดีที่ผมดามมาในเกมเกมนี้นะ
傍らにいてくれたのは
ศัตรูหายไปแล้ว
ชนกับลิงก็ได้นะครับ ไฟห้าก็ตึง เออ มันก็จะมีตัวที่แบบ ริกเตอร์เล่นในบางตาเนี่ยไม่ไม่ได้หยิบเล่นทุกตานะครับ
邪悪な心がある。
โจมตี Abyssal Dragon
カンホキのせいに体ごと乗っ取られてしまう。
นะ patch นี้ก็จะเล่นเป็นยีน่า หยาน ฟอเรนติโนอะไรกันซะมากกว่า โอ้โห แล้วก็ต้องกระโดดออกครับ
ヤマタノオロチにいくつ頭がろうと、すべてを切るまで。
เรามาดูกันว่า มาหลอกหนึ่งตัวครับ กับตัวโซน ทาร่า อาญา แต่ว่าตอนนี้เราใส่ก่อนเป็นหนึ่งสอง แล้วเขายืนสู้เลยว่ะ ตอนแรกผมคิดว่าจะกระโดดออกก็เลยแบบงัดสูงไว้ก่อน
โจมตี Abyssal Dragon
เขายืน สู้ไปเลย รอหลบไปพุ่ม รองัดให้เพื่อนนะครับ ไม่ได้กักไว้เลย
この力で
ยืนได้เห็นเลยว่าผมเข้าพุ่มอยู่
我がカンホキの生の戦闘意欲がますます強くなってしまうな。
อุ้ยแล้วช็อกจริง เจอ คิก flicker ตรงนี้ ทิก flicker ตรงนี้ยังใช้ได้อยู่เออ เหลี่ยมนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ การันตีเลย กี้ก็ รอทำอยู่นานเลยไม่รู้จะทำติดหรือเปล่าก็เลยตัดสินใจเข้าไปเลยว่าเพื่อนโดน มวยก็ทำได้ริกเตอร์ก็ทำได้ตัวที่แบบใช้ flick เข้าไปงัดอะไรเงี้ยได้หมดเลย
刀はもう抜いている。
เขาเรียกว่าอะไรหินซิกแซก
カンフォキの生は長寿とともに孤独をもたらした。何年もの間、
ว้า
傍らにいてくれたのは彼女。
โจมตี Dark Slayer
แต่ skin ริกเตอร์พอพูดถึง skin ผมขอ อยากได้นี่ว่ะ ดาบเลเซอร์เออเสียงมันวามวามวามตอนกด ulti อ่ะโคตรเท่นะครับเดี๋ยวรอมันกลับมาก่อน แต่ซูซูซูซาโนโอก็เท่ ไม่ไหวแล้วว่ะแบบนี้ขอใส่เลยแล้วกัน สะบัด สดชื่น โอเคนะตรงนี้พอแล้วนะผมขอเสียอ่ารองเท้ากรอบไปเลย เมื่อกี้ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่รองเท้ากรอบผมคิดว่าน่าจะรอดอยู่ ใช้รองเท้าซีซีแล้วกันนะครับ มากูตายตายตัวเดียวเองนะเพื่อน ไป รอหลบเป็นจังหวะแล้วเข้าต่อแบบนี้ครับ รีเทอรี่กัน damage เออเล่นกับมาหลอกก็ได้ ในโฟนในไฟเดี๋ยวตัวนี้มันเกินไปครับบอสแมปบอสแมปแห่งยุค flicker มามันตามสุดตายซะ ไม่ไหวจริงๆ late game อ่าต้นเกมอ่ะเราอาจจะแกล้งเขาได้แต่ late อะ ตัวใครตัวมันนะครับ ไม่ไหวไม่ไหว อันนี้ก็เล่นให้ดูว่า หลบ ulti ได้เปิดมาหลอกได้นะครับใช้ skill สองกัน damage มาหลอกได้ ก็แล้วแต่การ draft ของแต่ละคนนะครับเราจะมาสู้กับเขายังไงดีเพราะถ้าเป็นร็อกซี่ offlane มาหลอกก็สามารถเฟกเอาไปออกล้างได้เออของโรมมิ่งนะครับ ก็แล้วแต่เลยตรงนี้ เอลซ้ายครับหนึ่งตัวแล้วเสียไปแบบนี้ขอคืนแล้วกัน แม่เลย flicker ออกไปได้ครับ เพื่อน love ผมออกได้ โอเค
和の刀は鞘に、
สิบสอง นาทีเหลืออีกสามนาทีครับ ตอนนี้ราเสีย flicker เข้าไปแล้วแล้วตอนนี้ผมอยากรีบบิวมาเป็น
神は眠りにつく。
Omni Arms ก่อนนะครับ เอ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว แล้วผมจะเอาอะไรดีวะ
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、
ดิมินิเชอร์
すべてを切るまで。
ยื้อนิดนึง หรือว่าดาบแดงไปเลย หรือว่า ดิมินิเชอร์ดีกว่า damage เราพอแล้ว ผมคิดว่า damage เราพอ ผมคิดว่าเราไปช่วยยืนดีกว่านะครับ คือเซตเนี้ยเราล้วนได้แล้วหนึ่งตัว แน่นอนหนึ่งตัวนะ ดิมินิเชอร์ก็อาจจะยื้อให้อีกหนึ่งจังหวะ โอ้โห ชิบหายละ โดนมาหลอกปากเขาให้ครับ เฮ้ย
刀はもう抜いている。
<laughs>
カンホキのせいは長寿だとも
ซิลซิลหงุดหงิดแล้ว ซิลไม่ไหวแล้วนะ
何年もの間、傍らにいてくれた神よ、
แล้วงัดมาครับ ต้องช่วยเพื่อน
力を。
โอ้โห มันดันไปงัดมาหรอก กูตาเข สวนมาหนึ่งตัว ได้ครับ แต่ว่าลิงเข้ามา contest เหมือนจะโดนป้อมตี ไม่ถึงกับอีรินตัวนี้
刀はもう抜いている。
สะบัดเชียร์คลีปครับ ตอนนี้อีกหนึ่งนาที เราจะเริ่มเข้าสู่ช่วง
カンホキのせいのために人々が苦し
pattern เดิมๆ
これが神の望んだ
ช่วง pattern เดิมๆฮะ fight สิบห้านาที
ということ。
เริ่มมีเป๋กันบ้างเล็กน้อย
ถอย
โอ้ งานเข้า ถามว่างัดได้ไหมก็งัดได้ครับ แต่ผมอาจจะตายก็เลยรอเล่นกับเพื่อนแต่ว่า
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと。
เออ ก็ตามที่มันพิมพ์อ่ะ <laughs> ผมก็ไม่ได้เถียงนะ ก็ตามที่มันพิมพ์ ลาก่อนอีกหนึ่งดาวครับ ก็ตั้งใจเล่นนะ ก็ตั้งใจเล่นมาตลอดนะเว้ย มีแค่แบบตายตอนที่เข้าไปเล่นแรดเป็นรองเท้าเกาะแล้วมันสะบัดไม่ทัน เออทำ damage ไม่ครบก็เลยตาย <laughs> โอเค ประมาณนี้แล้วกันในการ draft ที่ draft มาจริงๆมันมันเล่นได้ ตั้งแต่เจอหน้ากับลิงแต่ว่าลิงมันติดคีย์ในช่วงต้นเกม แต่ว่าถ้าใน fight รวมอ่ะ เปิดมาหลอกก็ได้ เจอมาหลอกหลุดเดียวๆอ่ะ เราสามารถรับได้หนึ่งจังหวะให้เพื่อนนะครับ จริงๆมันเล่นได้ เออ แต่ว่าขึ้นอยู่กับทีมแต่ละทีมที่จะเจอโซโล่มันก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันได้ชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับ